สวัสดีนะครับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้งัวเข้าสนามไม่ค่อยหลายปานใดนะครับเข้าสนามประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเนื้ออ้วนๆหลายอยู่นะครับวันนี้ครับ เวียดนามเข้าเต็มอยู่นะครับ ครับ นะเวียดนามเข้าเต็มอยู่นะครับ ครับตัวผู้นะครับสูงร้อยสี่สิบนะครับ นะ ในห่างมาให้สองหมื่นนะครับตัวนั้นนะครับ ในห่างให้สองหมื่นนะครับ เมื่อนี้งัวกับราคายังอ่อนอยู่นะครับ ราคาอ่อนเลยมื้อนี้นะครับ มาแต่ใส่นี่คือเสือกเงาแต่มัน
จักบาทตัวนี้นาน
มื้อนี้ร้อยเนื้อร้อยสูงร้อยสี่สิบนะครับ ครับร้อยแบบนี้นะครับ เอา หมื่นไปปลายนะครับสองหมื่นนะครับชาโลเล่เงี้ยๆแบบนี้ก็สองหมื่นนะครับ หมื่นแปดหมื่นเก้าสองหมื่นนะครับร้อยนี้นะครับ แม่ลูกคนกำลังต่อราคาอยู่นะครับ แดงดีครับ แม่ลูกแรกพร้อมนะน้องขาดน้ำเลี้ยงกินหน่อย จอยนะครับผอมครับ กำลังให้ราคากันอยู่
กำไรสองร้อย กำไรสองร้อยครับเนี่ยกำไรสองร้อยครับวันนี้
โอ้ ได้ได้
ค่าแรงยังไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำเลยครับ
<laughs> ได้กำไรสองร้อยหน่อยนะ <laughs> โอ้
มันก็ได้ส่ำนี้เด้เนาะ
หาเลี่ยมนั่น
ซุมื้อนี้มันร้อยสองร้อยสามร้อยก็ดีแล้ว
มือ มือมือสองมือสามนี่ครับเลี่ยมกันสองร้อยสามร้อยท่านนะพี่น้อง
มือสุดท้ายมันขาดทุนก็ขายได้บัดนี้
โอ้ กัด กัดสูงร้อยสามสิบนะครับสิบสามนะครับเปิดมาหมื่นสามนะครับ <laughs> มันไปแล้วนะครับ ได้กันนะครับ ให้กันบ่ แม่ลูกเจ้าบาทครับแม่ลูก สองหมื่นหกพันห้าร้อยสันมันเปิดมานะครับ เป็นให้ต่อราคากันอยู่ เศร้าหัวขาลอย ลูกแดงดีครับนะโค้งสร้างใหญ่นะ เนาะ เป็นมา ให้ราคากันอยู่ ได้บ่ได้กันเนี่ย ครับ
นี่ ไป
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่งนะเอาสนใจโทรมาสอบถามนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยสำหรับน้องนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่สูงร้อย ห้าสิบดอกร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบนะครับ นมดีนะครับตัวแดงดีนะครับ เครื่องดำเต็มทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
หกห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับแม่ลูกลูกตัว
ราคาห้องครับ
เปิดราคามานะครับ
ต่อรองได้อีก
ลูก ลูกตัวที่สอง ประมาณลูกสองนี่แหละนะครับนะครับนี่นะครับ แดงดีนะครับลูกแดงนะครับเครื่องดำเต็มนะครับแม่ ครับ เอาเครื่องนะ <laughs> ลูกกับแม่แม่กับแม่ <laughs> นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
หกหนึ่งสามแปด
หกหนึ่งสามแปดสนใจโทรมาสอบถามนะครับเอาว่างงามๆ ครับ ลูกแดงแดงครับ แม่ก็สดๆอยู่นะครับครับ แม่เครื่องน้องอมนะครับ ครับขอบคุณครับผม เมื่อนี้ทางโซนงัว น้อย มีอยู่เด้ ลูกมันคือเป็นหนึ่ง แม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก
หาพันครับ
สิบห้า แม่ลูกนะครับ แม่ ครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ หมื่นห้า
ต่อรองได้
ต่อได้ลดได้นะครับ ประมาณลูกตัวที่สี่นี่แหละประมาณนี้นะ แม่ลูกสิบห้าเป็นนะครับ แม่พร้อมนะครับขันน้ำเลี้ยงนะครับ
ว่าจะก็รอจะอยู่เลย
คนเอาไปก็แล้ว <laughs> โคมสิบเจ็ด <laughs> อีดอน เอาสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เบอร์ว่ากันนะครับ
เออเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวกันมานำกันนะครับ เอาสองโคมนะครับ โคมถึกๆนะครับ วันนี้ งัว ทาง
ไปจนขายสนั่น
งัวเนื้อกับอ่อนนะครับมื้อนี้นะครับ งัวเลี้ยงนะครับสาว แม่เปียวมื้อนี้ก็หมื่นสามหมื่นห้าหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่นะครับ หมื่นสามหมื่นสี่ โอ้ได้แม่ลูกมา เหลือจะครบนะครับมันนี่ เหลือครบเดียว กับแม่ห้าง แม่แยกลูกขายไล่อะไรจะบาทครับ
ได้ละ หมื่นสี่พันห้าร้อย
อ่าสิบสี่ห้าร้อยนะครับ นี่นะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับแดงๆครับ หมื่นสี่พันห้าร้อยแม่ห้างแม่ห้างนะครับแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ นมสีเด้แล้วนั้นนมไข่ไข่อยู่หัวหล่นธรรมชาติพร้อมนะครับ นมกำลังไข่ไข่อยู่หัวจะแยกลูกนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทครับแม่ลูก
แม่ลูกราคาสองหมื่น ห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ สองหมื่นห้าร้อยเลย แม่สูงร้อยสามห้านะครับสองหมื่นห้าร้อยนะครับแม่ลูกนะครับ เครื่องเหลืองอมทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ถ้ายืนสวยอยู่นะครับนมซีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์เจ็ดสองหกนะสนใจเข้ามาสอบถาม เป็นต่อราคากันอยู่นะ ครับ เป็นอยากได้มันนี้ นะครับ สาวใหญ่ สูงร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบห้านะครับค่าเจ้าบาทนะครับแบบนี้
เปิดสองหมื่นสาม
สาวสามเอาสองหมื่นสามพัน สาวความผสม เครื่องดำนมสี่นะครับ สาวพร้อมผสมนะครับ สาวสามสาวสาม ขอแข้งขอขาดีเรียบงามเนี่ย ตัวดีนะครับหนังดีนะครับ ท้ายยืนสวยนะครับเล็บกับก้มกลมเนาะเล็บกลมดีนะครับเบอร์ลึงนี่นะครับเครื่องดำๆนะครับ เปิดมาสาวสามตัวเบิ้งนะครับ นะครับ คุณนะเครื่องดำสนิทนะ ตัวกระแดงแดงนะครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
หกหกศูนย์หนึ่ง
หกหกศูนย์หนึ่งนะครับ พ่อคอนกุดชุมหนึ่ง เอาครับงัว ครับ ใหญ่เลยร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ สาวนะครับ ครับ
ส่วนหมูนี่เด้
บรรยากาศท่าตลาดครับนะทางนี้เพิ่นก็จ่ายเงินอยู่นะครับนะครับ บรรยากาศซื้อขายเปลี่ยนมือกันในห้อยนะครับ พ่อค้าแม่ค้ากันซื้อขายเปลี่ยนมือกันอยู่นะครับบรรยากาศได้อยู่ครับ สาวน้อยๆก็หลายได้เหมือนนี้นะครับ สาวน้อยหลายหลายเหมือนข้าง นี่เขาสนามอยู่นะครับ ทีมงาน ทางหน้ามนนะครับ อีสาวหน่อยงามๆหลายนะครับ มื้อนี้บรรยากาศทั้งมื้อนี้ร้อยเนื้ออยากอ่อนนะครับร้อยเลี้ยงก็อ่อนนะครับ นะครับ ราคายังถอยอยู่นะครับ มี <coughs> เอฟ ซี กระซิบมานะครับ ว่า ไปขาย วันเสาร์ไปขายร้อยเอ็ดโอ้ร้อยสองหมื่นสามสองหมื่นสี่ได้ขายออกสองหมื่น <laughs> นะ เคยขายได้เศร้าสามเศร้าสี่ก็ได้ขายได้ออกสองหมื่นนั่นว่านะครับ วันเสาร์นะครับ มื้อนี้ผู้ชมก็คึกคักนะครับงัวเริ่มหนาแน่นขึ้นมานิดหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็เข้าแค่หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับงัวบ่ งัวบ่แน่นตลาดปานใดนะครับย่างโล่งอยู่นะครับ พื้นที่ที่เคยย่างหนาๆแน่นๆก็โล่งๆอยู่นะครับ มื้อนี้งัวใหญ่บ่ทันได้ข้ามสามได้นะครับมื้อนี้นะครับสองหมื่นกว่าอยู่นะครับ